สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับเซลล์ต้นนะครับผมวันนี้นะครับเอาโปรโมชั่นต้อนรับลมร้อนนะครับ L5018 SP นะครับเฉพาะรุ่นนี้นะครับ L5018 SP นะครับดาวน์เริ่มต้น 10%นะครับผมหรือรับรถที่ 10,000 บาทนะครับซื้อปีนี้ลูกค้าเริ่มจ่ายงวด แรกปี 69 นะครับมกราคมปี 69 ก็คือใช้ฟรีไป 11 เดือนนะครับผม นี่ครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโปรโมชั่นจำๆแบบนี้นะครับรับรถเพียง 10,000 บาทนะครับผม ก็โทรมาสอบถามเซลล์ต้นได้ที่เบอร์ 0610738682 นะครับย้ำอีกทีนะครับ 0610738682 นะครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับผม เริ่มจ่ายงวดนะครับมกราคมปี 69 นะครับผมงวดใหญ่นะครับตรงกับเดือนธันวาคมปี 69 นะครับผมลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบโปรจำๆแบบนี้นะครับ ทักแชทโทรสอบถามเซลล์ต้นได้เลยนะครับผม 0610738682 10% นะครับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ห้ามพลาดนะครับผมสวัสดีครับ